เฮ้ยทุกคนวันนี้เรามารีวิว 11 V3 ที่เสียงมีชีวิตชีวากว่าเดิมเยอะเลย ลองฟังดูเสียงนี่แบบกระซิบแต่ชัดและนุ่มมาก
AI สาย Voice ที่รอคอยมา 2 ปี มีเสียงไทยแล้วครับทุกคน กับ Eleven Lab
<laughs> แล้วเวลาต้องการอารมณ์ฮาก็ใส่แท็กแทรกเข้าไปแบบนี้ได้นะ
That's magnifique ฟังสำเนียงได้จริงจังมาก
แล้วก็มีเอฟเฟกต์เช่นเสียงถอนหายใจทำให้คลิปดูมีอารมณ์อินตาม
หรือจะเพิ่ม Action Effects ก็ได้เลย แบบนี้เลย
แล้วโมเดล V3 ยังเข้าใจ context เปลี่ยนอารมณ์เองได้ด้วย
เอาจริงมันปังมาก เหมาะกับครีเอเตอร์ที่ทำคลิปพอดแคสต์หรือ voice over
อย่าลืมลองกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
จุดแข็งคือภาษาไทยดีสุดๆ มีเสียงให้เลือกหลายเสียงอยู่นะ เราสามารถใส่ audio track แบบเนี้ยลงไปแล้วเปลี่ยนแต่ละบรรทัดได้เลยเนาะว่าอยากให้มัน excite ตื่นเต้นเสียงกระซิบแบบเนี้ยได้เลย อันยังปักๆอยู่เช่น sound effect แบบนี้เนาะเช่นเสียงปรบมือแบบนี้เนาะแล้วเราอยากให้เขาใส่ tag ให้เรากด enhance voice มันจะเข้าใจบริบทนี่แล้วมันก็ใส่แบบนี้มาให้ด้วยคนก็ไปดู audio track ตรงนี้กันได้นะครับ Eleven Lab เนี่ยเป็นเหมือน ChatGPT ของเสียง lead ที่สุดในตลาดแล้วเนาะสำนักข่าวตัวท็อปทั้งหมดใช้อันนี้ในการไปทำเป็น audio book เขามีเครดิตฟรีให้เล่นเนาะแล้วตอนนี้ลดราคาตั้ง 80%นะจบเดือนนี้นะครับให้เขาปิดคลิปกัน
อยากได้ text to speech ดีๆ มีมาให้ได้ลองแล้วครับกับ 11 V3 Alpha AITTS อารมณ์จัดเต็ม
จัดเต็ม